สวัสดีครับเพื่อนๆต่อจาก อี พี ที่แล้วครับ ที่ว่าผมไทยเบิ่งไว้ว่ากะลาแตก ผมปอกไปแล้ว แต่ว่าผมบ่ทันได้บ่ทันได้ เคลือบเงาเพราะว่าอุปกรณ์ผมบ่ครบบ่พอมื้อนั้น ที่นี่ ผมจะมาซ่อมกะลาแตก แต่ว่าผมจะบ่เอาไอ้ ผมจะทดลองเบิ่งไงครับ ถ้าถ้าได้ มันจะเฮ็ดให้ง่ายขึ้นครับ ผมจะบ่ใส่ไอ้ ย้วนมะพร้าวตัวนี้ครับ ผมจะใส่เป็นเทปใสครับ ใส่เป็นเทปใสมาปิดแล้วก็ค่อยจะเคลือบเงาเลย ถ้ามันได้ ก็ถือว่าง่ายขึ้นครับบ่ต้องไปเปลืองกาวร้อนกาวหยังอีกครับ เอาตัวนี้ปิดแทนเลยครับนี่ เป็นเทปใสครับ ผมเตรียมไว้ครับ พอเฮาปิดเทปใสไว้เรียบร้อยแล้ว พอเฮาติดเทปใสไว้เรียบร้อยแล้วเฮาก็ค่อยสิมาไอ้เคลือบเงาทับ ทับไปเทิงเทปใสอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างหนึ่งก็ ป้องกันไอ้ตัวนี้ครับเนี่ย ป้องกันตัวนี้ เข้าไปน้อย เข้าไปในรอยแตกครับนี่ครับรอยแตกบ่บ่น้อยครับใหญ่เติบครับ เข้าไปในรอยแตกครับ นี่เป็นลูกที่สองที่ผมที่ซ่อมแต่ว่าซ่อมกัน คนละสไตล์ครับสไตล์การซ่อมคนละสไตล์ครับ อันนี้สิมาใส่เทปใส ตัวที่แล้ว อี พี ที่แล้วใส่ตัวนี้ครับเป็นย้วน เขาก็ต้องใส่มาใส่กาวร้อน ปาลงไปอีกครับพอมาใส่กาวร้อนปาลงไปอีก มันก็เสี่ยงต่อการที่ว่า สิซึมเข้าไปหาเจ้าได้ครับ เพราะว่าแตกนี่แตกผ่านเนื้อแล้วเด้ เกือบ ว่าง่ายๆเกือบถึงเจ้าแล้วครับ ที่นี่ในเมื่อมาใส่ตัวนี้เนี่ย ปาเรียบร้อยแล้วเขาก็ค่อยจะมาเคลือบเงาครับ ผมแกะออกครับนี่ผมใส่ไว้แต่ก้อนกาวร้อนผมใส่ไว้พอดีผมมาขัดเงา แล้วผมก็สิเปิดรากบัดนี้รากตั้งแต่ผมมีดไว้เมื่อนั้นผมไม่ได้เปิดรากครับ วันนี้ผมจะมาเปิดรากครับ รากออกมาหลายอยู่ออกมาข้างเดียวแต่ว่าผมก็เบิ่งอยู่นี่แหละว่า สิเหลือไว้สองรากมันสิสู้ไหวบ่แต่ในความหมาย คันสองคันเหลือไว้สองรากสู้ไหวนี่ ผมก็จะลองเลี้ยงเบิ่ง ให้มัน ตอนนี้รากมันบ่ทันเดินครับ รอให้รากเดินก่อนเฮาค่อยสิรู้ว่าไหวบ่ไหวครับ รอให้รากเดินออกหากินอาหารก่อน ที่นี่ใบก็ยังสดชื่นอยู่ ใบก็ยังสดชื่นอยู่ครับ แล้วผมก็กรีดไปน้ำงวดที่แล้วน้ำก็ยังบ่ทันยังบ่ทันพอกรีดหรอกยังไหลอยู่ นี่เด้อครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองเบิ่งเป็นเทปใสเด้อผมก็บ่เคยคือกัน แล้วผมจะทาตัวตัวเคลือบเงานี่ทับไว้ ใส่เป็นเทปใสเลยครับ แล้วมันสิเสี่ยง เสี่ยงต่อการที่ว่าหนึ่งที่เนื้อที่เข้าไปสองไอ้ กาวร้อนจะเข้าไปในเนื้อจังซี่นะครับ มันจะเสี่ยงมันจะได้ ลดการเสี่ยงลงนะครับ อืม หายากครับไอ้ตัวนี้คันตัดเสมอนี่หายากยากเดี๋ยวบ่เห็นหรอก <laughs> นี่ครับเพื่อนๆเขาดึงซ้ำให้ซ้ำรอยแตกเลยครับ ดึงให้ซ้ำรอยแตกเลย ที่นี่ เขาเขาคัดอันกะล่าแล้วมันมันอยู่ครับ เขาคัดกะล่าแล้วมันติดได้อยู่ครับติดอยู่อยู่ครับเพราะว่ามันบ่มีขุยมันก็อยู่อยู่ อ่านี่ครับติดไว้ให้แน่นๆจังซี่เลยครับนี่ ติดไว้แน่นๆจังซี่ ติดไว้แน่นๆจังซี่แล้วก็ ปาให้เบิดครับมองได้ที่เป็นรอยแตกก็อย่าปาไปอย่าเลอะอย่าให้เลื่อยรอยแตกไปหลายครับ เพราะว่ามันจะกินพื้นที่ที่ว่าบ่ได้แตกไปเพราะ พื้นที่ที่บ่ได้แตกไป น้ำยาเคลือบเงาก็ อาจจะเทือถุงอาจจะ คุ้มความคุ้มบ่ค่อยได้ครับเพราะว่าเขาใส่ไอ้ตัวนี้ นั่นล็อกไว้ที่นี่ ผมคิดเอาเองนะครับว่าหนึ่งใส่ตัวนี้ล็อกไว้แล้วความเหนียวอยู่แล้ว แล้วก็การป้องกันไหลการการการไหลลงครับการสารเคมีไหลลง สอง ตัวนี้เหนียวอยู่แล้วกันแตกอยู่แล้วมะเขือบทับตัวนี้ ผมว่าน่าจะ น่าจะอยู่ครับพลาสติกด้านใน บ่น่าจะขยายตัวได้ครับ อ่า นี่ล่ะผมจะลองเบิ่งครับเดี๋ยวผมจะ เฮ็ดเบิ่งแล้วว่าผ่านบ่ผ่านเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งครับ แต่ว่าเรื่อง แตกนี่ผมว่าบ่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าผมมาว่าหนึ่งมันน่าจะยึดตัวนี้ก็ซอยยึดแล้วครับเทปใสตัวนี้ก็ซอยยึดแล้ว แต่ว่าอยู่อยู่เทิงหลังเทปใสเนี่ย น้ำยาเคลือบเงาสิจับได้ส่ำใดอ่ะมาลองเบิ่งกันครับ อี พี แรกครับผม ถ้าผ่านหรือว่าสำเร็จจังไดเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ คือเก่าครับลากลงครับอย่าให้ไหลลงไปหาต้นใดเป็นอากาศนี่ครับ ลากขามมาเลยครับ ลากขามมาเลยครับ อันนี้ผมปลดออกจากที่เขาง่อยอยู่ครับอืม ลากขามมาเลย ที่ ที่ใสๆเลี้ยวเห็นน่ะ น้ำยาเคลือบไปเลยครับแต่ว่าเขามองเบิ่งว่าคือมันมีน้ำยาแต่มันเคลือบแล้วครับ นี่ผมได้แกะออกเพราะว่าที่เฮ็ดจังซี่ครับ ระวังลากให้หลายที่สุดครับ แต่ถ้าลากได้ก็อาจจะมีปัญหาครับนี่ ผมมานั่งคิดอยู่ว่า เฮาซ่อมแล้วเฮาเอาโยนของเผาใส่นี่ก็ป้องกันได้ระดับหนึง ตอนเฮาใส่กาวร้อน ผมอยากมันซึมลงไปหาเจ้าได้นะครับ ผมก็เลยมาประยุกต์ลองใส่ ถ้าเทปเทปใสเนี่ยนะครับเทปพันสายไฟสายหยางเฮาแต่ว่ามันเป็นเทปใสครับผม ลองเบิ่งครับ อันนี้เป็นก้อนหินครับ ก้อนหินจากลำห้วยเฮาเนี่ยแหละครับให้มัน เป็นไปตามบรรยากาศครับ เคลือบให้มันนิดนึงครับผมอ่า นี่ครับ มันก็จะว่างไปคือเก่าเลย นี่คือเสร็จสิ้นของการ ขัดกะลา ซ่อมกะลา แล้วก็เคลือบเงาครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวรอดบ่รอดหรือว่ามีปัญหาบ่จังไหนผมก็จะเบิ่งอีกที่นึงแล้วสิมาอัปเดตให้เบิ่งแต่ว่า ไอการตายนะผมจะไม่แยกอยู่ว่าตายโดยสาเหตุที่ซ่อมหรือว่าตายโดยธรรมชาติอย่างอื่นครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงครับเพื่อนๆครับ โอเคเนาะเพื่อนเนาะ อ่า หนึ่ง สิแตกต่อบอ หลังจากที่ใส่กาวร้อนแล้วเปลี่ยนมาใส่เทปใสครับผมก็จะว่างไปตากแดดน้ำมูลละที่แตกต่อบอ เดี๋ยวค่อยมาพิสูจน์กันครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวค่อยมาพิสูจน์กัน อ่ะโอเคเนาะครับเนาะ เบิ่งแล้ว เสียไปเป็นแนวทางคือว่าจะได้กับลองเบิ่งครับเดี๋ยว อี พี หน้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งครับผม เบิ่งแล้วถูกใจพอใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดติดตามครับ ประภาสมะพร้าวบอนไซครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ